สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pumpkinnn pie นะคะ วันนี้เราจะมาสร้างบ้านจากคอมเมนต์นี้ ซึ่งเขาอยากให้เราสร้างบ้านโดยใช้เฉพาะ ข้าวของประตูหน้าต่างทุกอย่างที่อยู่ในบ้านเนี่ยใช้แค่เฉพาะตัวเกมภาคหลักก็คือ Base Game ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็รู้สึกว่า มันน่าจะยากเพราะว่าส่วนตัวเราไม่ค่อยได้สร้างบ้านที่แบบ แทบจะไม่เคยสร้างบ้านจาก Base Game เลย ถ้าไม่นับแบบตอนที่แบบเราซื้อตัวเกมมาใหม่ๆ แล้วมันยังไม่มีภาคเสริมอื่นๆนะคะ ก็ไม่เคยทำเลย เราก็รู้สึกกังวลอยู่เหมือนกันนะ ในตอนแรกนะคะ แต่ว่า บอกตามตรงว่าเรารู้สึกว่าหลังจากที่สร้างเสร็จเนี่ยก็คือแบบเรารู้สึกว่ามัน ในความธรรมดามันก็มีความสวยของมันอยู่อะก็คือเราก็ชอบเลย ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น แล้วก็จะมีห้องนอนเนี่ยแค่ 1 ห้องนอน แล้วก็จะมี 2 ห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำที่ ไม่มี shower ก็คือไม่ต้องอาบน้ำ ก็จะเป็นห้องน้ำรับแขกทั่วไปนะคะ ส่วนรอบๆบ้านเนี่ยเราก็จะแบบจัดสวนอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่ เพราะว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นบ้านหลังใหญ่ แต่ก็ไม่ใช่แบบบ้านหลังเล็กแบบ tiny house อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราก็เริ่มจากทำโครงสร้างบ้านก่อน แล้วก็ตกแต่งสวนเล็กๆน้อยๆ ตกแต่งทางเดินอะไรแบบนี้นะคะ แบบ ให้แบบพอเห็นภาพนิดนึง จะได้แบบไปต่อได้ถูก ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเราก็จะแบบค่อนข้างที่จะปลูกต้นไม้แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็แบบ ตกแต่งบ้างอะไรอย่างนี้ ให้บ้านมันดูแบบ ดูมีอะไรดูแบบดูสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ แล้วก็สีตัวบ้านตอนนี้เนี่ยมันเป็นสีขาวอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเนี่ยเราก็จะเริ่มจากการทาสีบ้านข้างนอกก่อนเลย ก็คือแบบอาจจะไม่เหมือนทุกที เพราะว่าครั้งนี้คือแบบอ่ะทาไปเลย เพราะว่าอยากรู้ว่าบ้านมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีผนัง เปลี่ยน ผนังนู้นผนังนี้อะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบ ดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น แล้วก็ทุกคนเราบอกเลยว่าจริงๆอ่ะคิดว่าตัวเองจะไม่พลาดแล้ว แบบพยายามตั้งสติว่าจะไม่หยิบไอเทมแบบภาคอื่นๆมาใช้ด้วยความเคยชินหรือด้วยความแบบหลงลืมอะไรก็ตามที แต่ว่าสุดท้ายก็พลาดจริงๆค่ะทุกคนก็คือตรงที่เป็นส่วนของตัวบ้านที่ยื่นออกมา ฝั่งซ้ายมือของบ้านเนี่ยถ้ามองจากหน้าบ้านอ่ะ มันก็จะมี ส่วนที่ยื่นออกมาหน่อยๆเราก็เผลอไปหยิบหน้าต่างจากภาคอื่นมาใช้นะคะ เพราะว่า เราไปก๊อปปี้วัตถุแล้ว ตัวตั้งค่าที่เราเซตไว้ว่าเราจะเอาแค่เฉพาะของจาก base game เนี่ยมันก็ถูกล้างออกไป แล้วเราก็แบบ มึนงงไม่ได้ทันได้ดูนะคะ ก็แบบเผลอใช้หน้าต่างอันนั้นไป แล้วก็ไปรู้ตัวอีกทีหนึ่งตอนที่แบบ อัพบ้านลงแกลเลอรี่นะคะ ก็ แต่แก้ไขเรียบร้อยแล้วก็คือเราเปลี่ยนหน้าต่างให้เป็นเฉพาะของภาค base game อย่างเดียว แต่ว่าณในตัวคลิปเนี่ยก็คือเราไม่สามารถแก้ไขได้เนาะ แต่ก็ ขอโทษทุกคนด้วยที่เราแบบเผลอไผลไม่แบบระวังนะคะ ก็ เอาจริงๆก็คือไม่เคยสร้างบ้านจาก base game มาก่อน มันก็ค่อนข้างจะแบบตื่นเต้นลนๆโลกๆว่า มันจะออกมาสวยไหม จะทำได้ไหมอะไรอย่างนี้ แต่ว่า มันก็ไม่ได้เป็นความเคยชินหรอก แต่แบบคือพอเรา copy วัตถุมันก็เหมือนแบบ ล้างตั้งค่าของเราออกไป เราก็ เผลอไปนะคะ ก็ เพิ่งรู้ตัวนะคะ แต่แก้ไขเรียบร้อยแล้ว แต่ในคลิปก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ แล้วอันนี้เนี่ยเราก็ตกแต่งภายนอกบ้านด้วยต้นไม้เริ่มจัดสวนแล้วตอนนี้เป็นหย่อมๆ เพราะว่าภาพในหัวตอนที่สร้างเนี่ยก็คือ ยังไม่ค่อยนึกภาพไม่ค่อยออกว่ามันจะเป็นยังไงก็แบบค่อยๆจัดไปค่อยๆจัดไปว่าโซนนี้จะให้เป็นอะไรดีนะ จะเอาอะไรไว้โซนไหนบ้างนะคะ ก็เริ่มจัดสวนหน้าบ้านแล้วเพื่อ อยากรู้ว่ามันต้องเพิ่มอะไรตรงไหนไหม เพราะว่าพื้นที่มันก็ค่อนข้างใหญ่แล้วตัวบ้านมันก็ไม่ได้ใหญ่มากแล้วเรารู้สึกว่าพื้นที่โล่งมันเยอะเกินไปก็งงๆอยู่นะคะว่าจะแต่งยังไงดีให้มันรู้สึกว่าไม่โล่งอะไรอย่างนี้ ก็จะให้ซิมปลูกผักสมุนไพรอะไรแบบนี้เอาไว้แบบกินในบ้านด้วยนะคะ ก็จะมีกระถางอยู่หน้าบ้าน2อันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเพิ่มข้างหลังด้วยอีก2อัน แล้วเราก็รู้สึกว่าด้านขวาของบ้านอะมันโล่งเกินไป ก็คือมันมีพื้นที่โล่งเยอะมาก เราก็เลยทำเป็นเหมือนแบบ เป็นโดมหลังคาใส อารมณ์แบบ นั่งจิบชาตอนกลางวันอยู่ในโดมแก้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำเป็นหลังคาใส แล้วก็เอาโต๊ะเก้าอี้เข้าไปวาง แล้วก็ตกแต่งนิดหน่อยให้มัน พอมีอะไรบ้าง มันจะได้ไม่โล่งเกินไปนะคะ แล้วก็ขยับเข้ามาตกแต่งภายในบ้านก่อนเนาะ คือข้างนอกบ้านก็ยังไม่เสร็จนะ แต่แบบว่า ย้ายเข้ามาทำข้างในก่อน เพราะว่าตอนนี้ข้างนอกนึกภาพไม่ค่อยออกแล้ว ซึ่งข้างในบ้านนะคะ ชั้นล่างเนี่ยก็จะมีห้องครัว มีห้องนั่งเล่น แล้วก็มีห้องน้ำเนาะ ส่วนชั้น2เนี่ยก็จะมีแค่ห้องนอนกับห้องน้ำเลย ตรงบันไดเนี่ยเราก็เอาโต๊ะเล็กๆนะคะ ไปวางเอาไว้อารมณ์แบบ ส่องกระจกก่อนขึ้นบ้านหรือแบบเช็คตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเดินผ่านมาก็เช็คตัวเองได้ แล้วก็แบบตั้งวางของอย่างเช่นพวกแบบ ต้นไม้กระถางต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเหมือนวางโชว์เอาไว้นะคะ แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นห้องนั่งเล่นเลย ก็คือมีเก้าอี้มีโซฟา มีทีวีอะไรอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำก็อย่างที่บอกก็คือไม่สามารถอาบน้ำได้ก็มีไว้เข้าเฉยๆนะคะ ก็แบบเพื่อนบ้านมาก็เข้าห้องน้ำตรงนี้ ส่วนสีสันเนี่ยภายในบ้านอ่ะเราก็เลือกให้ใช้เป็นสีแบบ ฟ้าๆเหลืองๆเขียวๆบ้าง ให้มันดูสดใสนิดนึงนะคะ แล้วก็ในห้องครัวเนี่ยก็จะเป็นแบบ ห้องครัวเนี่ยขนาดมันก็ค่อนข้างใหญ่นะ แต่แบบด้วยความที่ตัวเราเนี่ยเป็นคนที่แบบ ชอบใช้พื้นที่ไปโดยไม่เกิดประโยชน์นะคะ มันก็เลยแบบไม่ได้มีอะไรมาก แต่ก็ ใช้พื้นที่ไปเต็มพิกัดเหมือนกัน ก็คือจะมี เคาน์เตอร์ครัวแล้วก็มีโต๊ะนั่งกินข้าวในห้องครัวเลย ซึ่งก็จะไม่ได้มีการกั้นห้องนะคะ ก็คือกั้นผนังมาแค่ครึ่งหนึ่งพอ แล้วก็แบบให้ทุกส่วนของบ้านมันเชื่อมกันหมดเลย เพราะว่าบ้านมันก็ไม่ได้ หลังใหญ่ด้วยความที่มันมีหลืบมีมุมมีอะไรอย่างนี้ด้วย ก็เลยไม่อยากกั้นนะคะ ให้มันรู้สึกว่า มันดูโปร่งโล่งๆไปดีกว่า ส่วนชั้น2เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนกับห้องน้ำนะคะ ซึ่งในห้องนอนเนี่ยก็ จะไม่มีอะไรมากก็คือเป็น เตียงนอน มีตู้เสื้อผ้า มี กระจกเอาไว้แบบส่องแต่งตัวนะคะ แล้วก็แบบมีมุมนั่งเล่นนั่งคอยอะไรแบบนี้นิดๆหน่อยๆ อารมณ์แบบ นั่งคอย คุณแม่ก็คือคุณภรรยานะคะ แต่งตัวอะไรเงี้ยให้สามีมานั่งที่เก้าอี้ไปก่อน แล้วก็ในห้องน้ำเนี่ยก็จะค่อนข้างธรรมดาเลยก็คือมีแค่ ฝักบัว โถส้วมแล้วก็อ่างล้างมือเท่านั้นก็คือไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะคะ แล้วก็ชั้น2เนี่ยเรารู้สึกว่า อยากให้มีคอมพิวเตอร์ด้วยเอาไว้แบบเหมือนแบบนั่งทำงานก่อนนอนก็ ทำในโน้ตบุ๊กไปเล็กๆนะคะ มีพื้นที่เล็กๆเอาไว้ให้ซิมได้แบบนั่งทำงานเคลียร์งานอะไรนิดหน่อยเนาะ แล้วก็จะเพิ่มเป็นพวกชั้นวางหนังสืออะไรแบบนี้ไปด้วย เอาไว้แบบเผื่อซิมอยากอ่านด้านบนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องลงไปหยิบหนังสือข้างล่างนะคะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนสีผนังภายในห้องรวมถึงภายในบ้านด้วยนะคะ ให้มันแบบ มีสีสันแบบผนังนี้เป็นสีหนึ่งอีกผนังหนึ่งก็เป็นอีกสีหนึ่งแบบนี้นะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเราอัพเข้าไปในแกลเลอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็สามารถเอา ID ของเราที่เราทิ้งไว้ใต้คลิปเนี่ยไป search แล้วก็ค้นหามาเล่นมาตกแต่งมาเปลี่ยนอะไรตรงไหนก็ได้นะคะ ตามแบบที่ทุกคนชอบเลย ซึ่งเราแก้ไขแล้วนะ อย่างที่บอกก็คือไม่มีไอเทมจากภาคอื่นๆแล้วนะ ก็คือเป็นของ base game ทั้งหมดเลยนะ แล้วเราก็จะตกแต่งภายนอกบ้าน มีการติดไฟแล้วก็แต่งสวนเพิ่มนะคะ เพราะว่ามันมืดแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยภายในบ้านก็คือตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะตกแต่งภายนอกบ้านให้มันมีมุมต่างๆ อย่างเช่นแบบ มุมจัดสวน มุม วาดรูปอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำทางเดิน ตกแต่งให้มันสวยงามนะคะ ซึ่งท้ายคลิปเนี่ยเราก็จะมีภาพ screenshot ที่เรากดถ่ายเอาไว้ตามมุมต่างๆของบ้านเนี่ยแปะเอาไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ ทุกคนก็สามารถกดไปดูกันได้นะคะ คิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปเลยนะ แล้วก็ใครอยากให้สร้างอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ถ้าเราทำได้เราก็จะทำเนาะ แต่บางครั้งก็อาจจะมีแบบไม่มั่นใจบ้าง ถ้าแบบเราไม่ถนัด แต่ก็จะพยายามนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ กด Subscribe ช่องเรา แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเนี่ย ก็จะมีแจ้งเตือนมาหาทุกคนเนาะ ทุกคนก็จะได้กดเข้ามาดูกัน ยังไงวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า เป็นกำลังใจให้เราต่อไปด้วย บ๊ายบาย